สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับ
Double J Family
เย้ วันนี้เต็มเฟรมเลยนะคะสี่คนเรานะคะพ่อแม่ลูกนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำภารกิจเพื่อชาติ Popcat ค่ะเจ้าแมวอ้าปากที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ
ป๊อปเค้ก
น่า
นี่ค่ะ
นี่หน้าจอทุกคนพร้อมเลยค่ะ พร้อมมาก
พร้อมมากอันนี้คือไม่ยังไม่มีใครกดเลยนะคะ
พร้อมมาก ใช่ ตอนนี้ทุกคนยังไม่ได้เริ่มกดคลิกเลยนะคะอ่าเรามารู้จักไอ้เจ้าตัว Popcat เนี่ย เกมเนี้มันมาจากไหน จริงๆเนี่ยมันเป็นมีมตลกมีมนึงค่ะ ที่เอาเจ้าแมวที่ชื่อโอ๊ตมิลที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์นะคะ ที่ใช้ชื่อว่าซาเฟีย บี เอฟ เอส ชาวอเมริกันเนี่ย อัดคลิปเจ้าแมวโอ๊ตมิลเนี่ย มองแมลงที่หน้ากระจก พร้อมกับอ้าปากไปด้วย อ้าปากไปด้วย พออัดคลิปนี้ลงไปปุ๊บ ก็กลายเป็นที่ฮือฮาของเหล่าทวิตเตอร์เลย เขาก็เลยเอามาสร้างเกมกัน อ่า พอสร้างเกมกันมานี้ใช่ไหม ทุกคนน่ะทั่วโลกเลย worldwide อ่ะ
กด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 
ก็แห่กันเข้าไปเล่นเกม จนตอนนี้นะคะ ไทยเรานะคะ ครองอันดับหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ในขณะที่จำนวนคลิกนะคะ ก็ยังคงคลิกรัวรัวรัวเลย นี่นะคะ อันดับหนึ่งนี้นะคะ ranking นี้นะคะ
โอ้โห คลิกอย่างรัว
<laughs> เราสี่คน
คือแบบไม่หยุดเลยอ่ะไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่หยุดเลยอ่ะหลับรันรู้ปุ๊บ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 ตลอดอ่ะ ไทยเราคือสามัคคีมากมือหงิกอ่ะแม่ว่า
ไทยต้อง ไทยต้องสามพันล้าน
โอ้สามพันล้านคลิกแล้วเหรอตอนนี้ นี่ค่ะ เด้งรัวๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะเด้งไม่หยุดเลยนะคะ
ปุ๊บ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  เราสี่คนนะคะ ก็เลยจะมาช่วยทำภารกิจนี้เพื่อชาติ
ได้แล้วค่ะ
ให้รักษาให้ไทยนะคะ ครองแชมป์อันดับอันดับหนึ่งนะคะ
สามหมื่น
ตลอดไปนะคะ
ถ้ามีสามหมื่นอืมสาม
ไม่ใช่ของบีบี บีบี
ก็ก
หมื่น
สามสิบไงสาม
กติกานะคะก็มีอยู่ว่าทุกคนอ่ะ
ใช่ อ่ะ
จะมี Popcat
เราสี่คน
สามหมื่นล้าน
คนละอันนะคะคนละเครื่องนะคะแล้วก็ให้กดภายในห้านาทีนะคะ
ห้านาที
ใช
ว่าใครจะได้ยอ่ดสูงสุดนะคะสำหรับ
ค่ะ
ผู้แพ้เนี่ยก็ทำปากอ้าหุบอ้าหุบเหมือน Popcat นั่นเอ
เหมือน Popcat นะคะ
ง
โอเค เดี๋ยวเราสี่คนนะคะ จะต้องแข่งกันกด Popcat
ใช่
ใครกดได้มากที่สุดนะคะ เป็นอันดับหนึ่ง สองรอด อันดับสาม สี่แพ้นะคะ
อ่าค่ะ
ช่วยเชียร์ด้วยนะ ช่วยเชียร์แม่ด้วยนะ ช่วยเชียร์แม่กับพ่อด้วยนะ
ช่วยชีหนูค่ะช่วยชีหนู
อ่ะ
กดตรงไหนกดตรงไหน
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเล
เล ย
บอกว่า
ย
มาค่ะ
มา
หนึ่ง
สอง
สอง
มาไป
หนึ่งสองเริ่ม
ไป
ร้อยสามแปดแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยตั้งใจ
สองร้อยยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
หนึ่งสองเริ่ม
ตอนนี้หนูกับพี่ชีโด่งอยู่นะคะ
อุ้ย
ดูกันนะคะว่าใครจะชนะในรอบนี้
เต็ม ห้าร้อยเก้าสาม
ไม่ได้นะ
หกร้อยแล้วหกร้อยสามแปดแล้ว
จะเหม็นสุดเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมอย่างนั้นกันล่ะ
หกร้อยยี่สิบ
หนูไม่รู้ว่าผลมันก็ไปเองนะ
เฮ้ยไม่พอใจไปเจ็ดร้อยแล้วว่ะเอาแล้ว บัก พอใจเจอบัก
ตอนนี้หนูกับพี่ชีโด่งอยู่นะคะ
กลับมาเล่นต่อได้
ดูกันนะคะว่าใครจะชนะใน
เจ็ดร้อยแล้วค่ะ
แอบส่องแอบส่องแอบ
รอบนี้ อีก
ห้าร้อยเก้าสามของน้ามันคือตัวเลข
ส่อง
อะไรนะหกร้อยแล้ว
ดี
ไม่ได้นะเฮ้ยอะไรอ่ะ
แปดร้อยแล้วทุกคน
ทำไม เอ้าเดี๋ยว
เฮ้ย ทำไมอะคะ
ทำไมอ่ะ
ชื่อใจพักนะคะ
พี่มีพัน พี่มีพันอ่ะ
ตอนนี้นะคะหนูนำชีโด่งนะคะ
ทำไมของไล่บักอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ขึ้นตัวเลขอะไรเลยอ่ะ
อ่า
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวนะ
อ่
แม่พ่อของต้องบักอ่ะ
กดดีกดดีกดเดียวไม่เกี่ยวไม่
า
เนี่ยทำไม
เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อ่ะ
กดดิไม่ไม่ได้
หนู
เดี๋ยว
กดอะไร
หนูไปพันแล้วนะคะตอน
เดี๋ยวนะ
ไปโฟมไป
นี้นะคะ
มัน
โฟม
อยู่ๆมันก็บักอ่ะทำไม
พันแล้วนะ ชื่อใจพักนะคะ
พี่มีพัน พี่มีพัน
ตอนนี้นะคะหนูนำชีโด่งนะคะ
อุ้ยอุ้ยบักอะไรก็ไม่รู้เอาจริงไม่บักละ ไม่ขึ้นตัวเลขอะไรเลยมันจะขึ้นแค่บางตัวเลขเหรอ
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวนะ แม่พ่อของต้องบักอ่ะ
แก้ไขแก้ไขแก้ปัญหาเองแก้ปัญหาเอง
เนี่ยทำไมอ่ะ
ไม่เกี่ยวหนู
ไม่ใช่แม่ไทยมันพันสามไม่หยุดเลยแม่
หนูไปพันแล้วนะคะตอนนี้
แม่ไทยพันสามมันไม่ค้างเลยอ่ะ
หนูพันแล้วนะ
แม่เป็นอะไรอ่ะ
ตอนนี้นะคะนำอยู่นะคะ
ทำไมอ่ะ
นิ้วล็อกอะมีนิ้วล็อกอะค่ะ
เพราะอะไรอ่ะเอ้ามันจะขึ้นแค่บางตัวเลขเหรอ
แก้ไขแก้ไข
อ้าว
รอรอก่อน
แก้ปัญหาเอง
ไม่
มันโหลด
แก้ปัญหา
ได้เลย
มันโหลดอยู่ อ้าวอ้าวอ้าวใกล้แซงแล้วนะสาวแล้ว
พี่ เฮ้ยตอนแรกนึกว่าจะชนะค่ะแต่มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้นะคะนำอยู่นะเก้าแล้ว
บั๊กอะไร
นิ้วล็อกอะมีนิ้วล็อกอะค่ะ
เอ้า บั๊กอะไรเนี่ย
ไม่ใช่บักเยอะเปล่า
พ่อของด้านมันบั๊กอ่ะ
สองนาทีผ่านครับ
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย
ตอนนั้นที่ผ่าน
เฮ้ย
อ้าว
จะต้องแก้ปัญหาจะต้องแก้ปัญหา
อ้าวใกล้แซงแล้วนะสาวแล้ว
ต้องแก้ปัญหาเอง
แต่มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยหนึ่งพันห้าร้อยแล้วทุกคนเก้าแล้ว
เข้าใหม่เข้าใหม่ สองพัน
อุ้ยนี่จะไปสองพันแล้วอ่ะ ได้ไงได้ไงอ่ะโอ้
มาบั๊กใหม่บั๊กใหม่มา
ตอนนั้นที่ผ่าน
สามพันแล้ว
จะต้องแก้ปัญหาจะต้องแก้ปัญหา
สามพันแล้ว
ต้องแก้ปัญหาเอง
เอาเอาแล้ว
เอาแล้วแล้วน้องแก้ปัญหา
ได้เกบักกลับคืนมาได้แล้ว
หนึ่งพันห้าร้อยแล้วทุกคน
สามพันหนึ่งร้อยแล้ว สามพันสองร้อยแล้วแม่สองพัน
อุ้ยนี่จะไปสองพันแล้วอ่ะ
เท่าไหร่แล้วคะแม่ฝน
ได้ไงได้ไงอ่ะ
เท่าไหร่แล้วคะพ่อโจ
โอ้
มาบักใหม่บักใหม่มา
สองพันแล้วค่ะ
อุ้ยแม่จะไม่ยอมแพ้แม่จะไม่ยอมแพ้
อยากให้ไม่ใจบักเหมือนเมื่อกี้จังเลย
เกร็งไปหมดเลยค่ะเกร็งแต่นิ้วมาที่แขนเลย
โอ้ยดูของพี่ใจ
สามพันหนึ่งร้อยแล้วสามพันแปดร้อย
ค่ะ
ตั้งแต่ชิวๆอะ
สามพันเก้าร้อยสี่พัน
เท่าไหร่แล้วคะแม่ฝน
กินเข้าไปค่ะ
สองพันแล้วค่ะ
กินเข้าไปนะ
สี่พันหนึ่งร้อยสี่พันสาม
อ้ำอ้ำ
กินอะไรคะ
ร้อยแล้ว
อ้ำ
แม่ฝนสองพันแล้วแม่ฝนเท่าไหร่
อ้ำเข้าไปค่ะ
สี่พันสามร้อย
แล้วอะคะ
แม่จะไม่ยอมแพ้
พอยพี่สี่พันสามร้อยนะ
อยากให้แม่ใจบักเหมือนเมื่อกี้จังเลย
พอยังสองพันสี่ร้อยเลย
พี่ใจเยอะมากอ่ะ
เกร็งแต่นิ้ว
โอ้ยดูไปไกลมาก
พี่เป็น
หนูได้ที่สองแน่เลยพ่อ
สามพันแปดร้อย
ตั้งแต่ชิวๆอะ
สามพันเก้าร้อย
พ่อจะสองพันเท่าไหร่
สี่พัน
แม่บักเปล่าแม่บักเปล่า พอสองพันแปด
จะเหม็นสุด
อ้าประกาศ
สี่พันหนึ่งร้อยสี่พันสามกินอะไรคะแม่ฝนแล้ว
เท่าไหร่สองพันหนึ่งร้อยแม่หนึ่งพันเก้าร้อย
แม่ฝนเท่าไหร่แล้ว
สามร้อยแม่สี่พันแปดร้อยไม่กี่ไปสามร้อยแล้วนะ
ลูกสาวแม่กับลูกสาว แม่กับลูกสาว
ไปยังสองพันสี่ร้อยพ่อตั้งไงตั้งไงห้าพันแล้วอ่ะไกลมาก
แม่กับลูกสาวเยอะมาก อุ้ยจะไปเร็วมากเลยอ่ะ
หนูได้ที่สองแน่เลยพ่อ
สามพันแล้วตั้งไงห้าพันแล้วพ่อ
เฮ้ยมันไปสามพันแล้วอ่ะ
พ่อตั้งไงห้าพัน
พ่อจะสองพันเท่าไหร่
ห้าพัน
อุ้ยทำไมเยอะอ่ะพอใจ
แม่บักเปล่าแม่บักเปล่า
ไม่รู้มันเล่นธรรมดานะ
พอสองพันแปด
พ่อตั้งไงห้าพัน
โอ้
พอใจ
แล้วอ่ะ
ถึงว่าอุ้ยทำไม
ห้าห้าพันสอง
พันแปดร้อยแล้ว
ไปเยอะมากเลย
ร้อยแล้วอ่ะหนึ่งพันเก้าร้อย
ตั้งใจทำให้มันบัง
ลูกสาว
แม่สี่พันต้องทำให้มันบัก
แม่กับลูกสาว นาทีสุดท้ายครับ
แม่กับลูกสาว
หนึ่งนาที
แม่กับลูกสาวเลย
พ่อตั้งไงตั้งไงห้าพันแล้วอ่ะ
อุ้ยจะไปเร็วมากเลยอ่ะ
หนูสามพันแล้วนะพัน
ตั้งไงห้าพันแล้วอ่ะ
เฮ้ยพอใจสามพันแล้ว
แล้วพ่อ
พ่อตั้งไงห้าพันห้าพันหกร้อยแล้ว
อ่ะ อุ้ยทำไมเยอะอ่ะ
วิ่งใจเยอะจัง
สามพันสี่ร้อยไม่รู้
พอใจ
ห้าพันหกร้อย
มันเล่นธรรมดานะ
พ่อตั้งไง
ใจเยอะ
คะพ่อ
ห้าพันแล้วอ่ะ
มากอ่ะ จริงว่าอุ้ยทำไมใจเยอะมากเลย
ห้าห้าพันสองร้อยแล้วอ่ะ เออบักแล้วบักแล้ว
ตั้งใจทำให้มันบัก
เออบักอย่างเงี้ยแหละดีมันจะเพิ่มเกิดเจียสองร้อย
นาทีสุดท้ายครับ
หนึ่งนาที
เมื่อกี้ห้าพันแปดร้อยตอนนี้
อ่า
อุ้ยหกพันแล้ว
โอ้ยจะหกพันแล้วเหรอ
ชนะพ่อโจ
มีเยอะจังอ่ะพี่ชายโอ้ย
ห้าพันหกร้อยแล้ว หกพันเจ็ดร้อยหกพันสองร้อยห้าพันหกร้อย
สามพันร้อย
แม่บักเปล่าแม่บักเปล่า
เท่าไหร่แล้ว
หกพันสามร้อย
สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย
เออบักแล้วบักแล้ว
สามสิบวิสุดท้าย
เออบักอย่างเงี้ยแหละดีมันจะเพิ่มเกิดเจียสองร้อย
เตรียมนับถอยหลังเลยค่ะเตรียมนับถอยหลังเลยค่ะ
สามสิบวิสุดท้ายครับ
อุ้ยหกพันแล้ว
สามสิบวิสุดท้ายโอ้ยจะหกพันแล้วเหรอ
เฮ้ยสี่พันแล้ว
มันเยอะจังอ่ะพี่ชาย
สี่พันสองร้อย
เฮ้ย
โอ้ใจสามพัน
สามพันเจ็ดร้อย
หกพันสองร้อย
เดี๋ยวพอพ่อนับพ่อนับ
เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวพ่อจะนับนะสามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย
อื
สิบสุดท้าย
ม
เก้าแปด
เตรียม
เพิ่ม
เจ็ด
นับถอยหลังเลย
ว่า
หกสามสิบวิสุดท้ายครับ
ค่ะเตรียมนับถอยหลังเลยอ่ะ
สี่สาม
สามสิบวิสุดท้าย
สองหนึ่งศูนย์หยุดเอามือออกอ่ามือออกมือออกนะมือออกนะห้ามกดนะ
เฮ้ย สี่พันแล้ว น้ำมันค้างอ่ะ
อ่าเช็คทีละคนเช็คทีละคน
ทีละคนเลยนะคะ
อ่ะ
เริ่มจากแม่
เช็คตั้งคนสุดท้ายได้ไหม
แม่นะคะ
อ่าแม่เท่าไหร่ครับ
คลิกรัวๆไปได้ทั้งหมด สามพันสองร้อยเก้าสิบหก ค่ะ
อ่ะพี่ตั้งใจพี่ตั้งใจเท่าไหร่
อ่ะเอาพอใจก่อนนะพอใจ
ไม่ไม่เอาพ่อโจก่อน
ไล่มาไล่มาไล่มา
อ่ะ
ไล่มาเลยค่ะ
เจ็ดพันสิบเอ็ด
โอ
อ่าหัวท้ายตายก่อน
ไม่ใช่
้
ไม่ใช่
พี่ใจที่หนึ่งแน่เลย
คนที่สามกับสี่
อ่ะพอใจค่ะพอใจ
หนู
เออ
นำไปทั้งหมด สี่พันหกร้อยเก้าสิบแปดค่ะ
โอ
โอ้
บอกแล้วตอนนี้แม่โดนแน่ๆยืมที่พ่อ
ย หุยหุย <laughs> พอกับพอใจ
ถ้าพ่อมากกว่าสี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด พอใจกับแม่โดนนะคะแต่ถ้าเกิดพ่อไม่ถึง ใครโดนทำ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 
เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
สี่พันสอง
เพราะความจริงมันไม่ใช่หัวท้ายตายก่อนนะคนคนหลังโดน
แคปแคปแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้อ่ะทุกคนแคปหน้าจออ่ะแคปหน้าจอแล้วส่งให้
นะครับหน้าจอ
เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่ง
แม่ ระวังนะระวังนะอ่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอไว้อ่า
เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่ง
โอเคค่ะ งั้นแสดงว่าเกมอ่ะมันสะท้อนแล้วล่ะ ว่าไม่เหมาะกับวัย วัยอย่างเรา <laughs> วัยพ่อแม่พ่อแม่เป็นผู้แพ้นะคะแพ้วัยเด็กๆนะคะโอเคถ้างั้นกฎก็คือกฎทำตามกติกา คนแพ้สองคนสุดท้าย
อ่าเริ่มจากแม่ก่อนค่ะ
<laughs> ต้องมาทำท่าน้องแมวเจ้าโอ๊ตมิลนะคะสิบครั้งไม่ต้องใกล้ <laughs> ละนับเลยนะคะหนึ่ง
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หก เจ็ด แปดนาทีที่แปดทำไมเลยแปดไหม
สิบ
เอาโอเค เอาปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
อ่า แค่ไม่ไม่
ไอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
พ่อด้วยค่ะพ่อด้วยค่ะ
เนียนเลยนะเนียนเลยนะ
พ่อด้วยค่ะพ่อด้วยค่ะพ่อ
อ่ะต้องกดด้วยพอจะต้องกดด้วยพอจะต้องกด
พ่อด้วยค่ะพ่อด้วยค่ะ
พอจะต้องกดด้วยอ่ะกด
กดอะไร
กดหน้าไงพอจะขยับ
อ๋อ
อ่ะ
บักปะคะ
บักไหมคะไม่บักนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสี่คนนะคะลาไปก่อนนะคะใครยังไม่ได้เล่นอย่าลืมไปเล่นนะคะ
บ๊ายบา ย
ภารกิจช่วยชาติ Popcat
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย